สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันบ่ วันนี้พบกับป้านัทอีกแล้ว กับหลังฉากที่สวยงาม <laughs> จ้าวันนี้ก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านกันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ป้านัทก็เลยจะมาพบเจอพบปะกับเพื่อนๆ คุยกับเพื่อนๆนะคะ ผ่านคลิปนี้นะคะ ก็ทางสวีเดนนะคะและช่วงนี้ก็จะเก็บตัวอยู่ในบ้านกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เชื้อไวรัสกำลังระบาด ทางเมืองไทยเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ทางประเทศอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> อัปเดตสถานการณ์ให้ฟังหน่อย ทางสวีเดนเนี่ยหลังจากที่ป้านัทได้ข่าวเมื่อวานนี้ประมาณพันคนแล้วนะคะ ที่ติดเชื้อไวรัสก็มีเสียชีวิตบ้างนะคะ ในประเทศสวีเดนแล้วก็ทำให้เอ่อ เราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ คิดว่าหลายๆคนก็คงจะระวังตัวมากขึ้นเหมือนป้านัทที่จะไม่ออกไปไหน จะไม่ออกไปข้างนอกกันนะคะ ก็ เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็อย่างป้านัทเนี่ย ทำงานนะคะทำงานก็จะ มีโอกาสเสี่ยงเยอะ เพราะว่าทำงานในโรงพยาบาลนะคะทำความสะอาดที่โรงพยาบาล เพราะว่าตอนนี้ป้านัทก็ได้ข่าวมาจากเเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้นะคะ จากทางโรงพยาบาลก็ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลนะคะ มีโรงพยาบาลที่ป้านัททำนี่แหละเขาก็ขอติดต่อ เพื่อที่จะให้เราทำเอ็กซ์ตร้าเพิ่มก็คือจากที่เคยทำช่วงเช้าเนี่ยปกติแล้วใช่ไหมคะทำเสร็จแล้วเราก็ต้องนั่งรอประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง แล้วก็ไปทำใหม่อีกรอบนึงคือทำพิเศษช่วงบางบางอย่างที่ว่าเราต้องเช็ดด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์ในทุกจุดนะคะป้านัทก็ยังสงสัยอยู่ว่าในโรงพยาบาลที่ป้านัททำอยู่เนี่ย จะมีคนติดเชื้อเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าป้านัทพอป้านัทเข้าไปทำงานเนี่ยจะเห็นป้ายป้ายที่เอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะแจ้งเตือนใช่ไหมป้ายที่ให้ระมัดระวังแจ้งเตือนว่าถ้าใครที่มีอาการที่เริ่มรู้สึกว่ามีอาการที่จะเป็นไวรัสโคโรนาหรือว่าอาการไข้อะไรเงี้ยให้โทรมาหามาปรึกษาหมอก่อนอย่าเข้ามาแต่ ก็มีบ้างบางส่วนที่เข้ามาเลยเงี้ยน่าจะเป็นสาเหตุนั้นที่ว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเขาเป็นหรือเปล่าแล้วเข้ามาอาจจะตรวจพบหรืออะไรไม่รู้นะคะณตอนนี้เพราะว่า ทางบริษัทก็แจ้งมาว่าโรงพยาบาลนี้เขาต้องการเอ็กซ์ตร้าเพิ่มเขาต้องการที่จะให้เราทำความสะอาดเพิ่มขึ้นมา จากที่เราทำปกติคือจะให้เช็ดระหว่างวันเพิ่มขึ้นก็ยังสงสัยว่าเคสของคนอื่นเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็บอกว่าไม่ ทางบริษัทก็บอกว่าไม่ไม่เฉพาะโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลเดียวก็เลยสงสัยว่าอาจจะมีคนเข้ามาตรวจร่างกายแล้วก็พบเชื้อโควิดก็เลยทำให้โรงพยาบาลต้องระมัดระวังและขอพิเศษเราเพิ่มตรงที่ว่าให้เราเข้าไปเช็ดทำความสะอาดจุดที่ผู้ป่วยสัมผัสทุกจุดทุกที่เลยนะคะก็นี่แหละค่ะคือเราต้องระมัดระวังป้านัทต้องระระมัดระวังตัวเองเพิ่มขึ้น เป็นหลายเท่าเพราะช่วงนี้ป้านัทก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไอขึ้นมานะไอ ไอขึ้นมาแต่ว่า ขั้นแรกจริงๆแล้วขั้นแรกเนี่ย ที่สวีเดนเนี่ยการที่เราจะมียาหรือเราจะไปซื้อยาได้เนี่ยจะมีใบสั่งจากหมอใช่ไหมคะใบสั่งจากหมอเราถึงจะสามารถที่จะเอาใบสั่งนั้นนะใบเสร็จใบสั่งของหมอเนี่ยไปที่ร้านขายยาเพื่อที่จะซื้อยาก็คือเหมือนที่ร้านจ่ายยาเหมือนที่จ่ายยาของของบ้านเรานั่นแหละค่ะก็คือแต่ว่าที่นี่เขาจะแยกส่วนว่าตัวนี้คือตรวจร่างกายใช่ไหมคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นร้านขายยานั่นก็คือว่า เปรียบเสมือนว่าการจ่ายยาแต่เขาแยกออกจากโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ต้องมีใบเสร็จจากหมอก่อนถึงจะรับยาตัวนั้นได้นะคะต้องมีใบเสร็จว่าหมอสั่งให้เรารับยาอะไรได้บ้างเราจะไปซื้อโดยพละการไม่ได้นะคะ ซึ่ง ป้านัทก็เลย มีวิธีหนึ่งที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่เราควรมีขั้นต้นพื้นฐานเพื่อดูแลตัวของเราเองนั้นก่อนก็คือยายาสามัญประจำบ้านยาประจำบ้านของเรานะคะตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะป้านัทอยู่ในประเทศสวีเดนป้านัทก็มีถึงได้มาแนะนำกับเพื่อนๆระหว่างใครที่ยังไม่มีก็ฟังป้านัทนะคะก็คือ เราต้องมียาที่ประจำบ้านของเรานั่นคือยาแก้ร้อนในนะคะยาแก้ร้อนในยาใบเขียวใช่ไหม ใบเขียวหรือยาเอ่อตราใบโพอะไรเงี้ยเออยาแก้ร้อนในตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะหนึ่งยาแก้ร้อนในสอง ยา ทิฟฟี่หรือว่ายาแก้ไอ อีกตัวหนึ่งก็คือไอยาฟินนะคะไอยาพินใช่ไหมที่ประเทศไทยเรียกว่าไอยาพินแล้วก็ทิฟฟี่ทิฟฟี่นี่คือแก้ไข้แก้หวัดหรือดีคอเจนก็ได้ค่ะเรามีเราต้องมีนะคะยาแก้ร้อนในยาแก้ร้อนในนะคะตราใบโพยาเขียวอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทิฟฟี่แล้วก็ไอยาฟินแล้วก็ยา อมตราตะขาบเราต้องมีติดบ้านไว้แล้วก็ยาฆ่าเชื้อเตรียมมาจากเมืองไทยแล้วนะคะยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาแก้แพ้ ให้เราเตรียมเตรียมยาพวกนี้คือจำเป็นมากจำเป็นมากสำหรับที่ว่า ถ้าเราเอ่อ มีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายของเราที่ว่าร่างกายของเรา เกิดรู้สึกว่าจะมีไข้ขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่นิดๆหน่อยๆเรารีบกินยาเข้าไปก่อนเลยนะคะรีบกินยาแก้ร้อนในเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็คือจะช่วยเรื่องไข้เรื่องอะไรได้นะคะแล้วก็ มียาอีกตัวนึงตัวนึงนะคะก็คือ จะเป็นพาราเซตามอลใช่ไหมซื้อมาเป็นกระปุกใหญ่ๆติดบ้านไว้เลยนั่นนั่นนั่นแหละค่ะคือยาที่จำเป็นที่จะต้องมีนะคะจะต้องมีมากๆเลยคือเป็นการเออเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อเป็นการช่วยครั้งแรกนะคะก่อนที่เราจะไปถึงหมอก่อนที่เราจะไปหาหมอนะคะเพราะว่าทางสวีเดนเนี่ยหรือต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่มียาสามัญประจำบ้านพวกนี้ติดบ้านไว้เลยเราคนไทยเราต้องซื้อมาจากเมืองไทยถ้าณตอนนี้ใครไม่มีนะคะรีบสั่งให้ญาติพี่น้องนะคะป้านัทก็สั่งนะคะให้ญาติพี่น้องของเราพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะจัดยาชนิดบางตัวนะให้ส่งมาประเทศของเราเสียยังเสียเงินค่าส่งนิดหน่อยค่ะแล้วก็เราก็มาตุนเก็บไว้ที่บ้านเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆเพราะว่า ป้านัทเป็นป้านัทจะมียาพวกนี้เตรียมไว้นะคะเตรียมไว้ทุกอย่างเลยก็คือยาแก้แพ้ ทิฟฟี่ไอยาฟินยาแก้ไอ เอ่อ แล้วก็พาราเซตามอลแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ลูกอมตราตะขาบนะคะ เก็บไว้ยาพวกกระเพาะเนี้ยคือส่วนต่างที่ว่าเราไม่ได้เป็นไม่ได้กลัวเกี่ยวกับ ไวรัสโคโรนาไม่เกี่ยวกับโคโรนาตัวนี้นะคะแต่ตัวนี้มันจำเป็นมากๆแล้วก็พยายามนะคะพยายามถ้าเรามียาตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเรา นิดหน่อยอะไรขึ้นมาเนี่ยเราพยายามกินยากินยาเข้าไปก่อนล่ะคือคือแก้ร้อนในนี่ช่วยได้จริงเข้าไปก่อนนะคะแล้วจะช่วยให้ร่างกายของเราเย็นลงแล้วก็จะทำให้เราไม่ เกิดอาการไข้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้า หลังจากนั้นถ้าไม่ดีขึ้นเราค่อยไปหาหมออีกทีหนึ่งเพราะว่าหมอที่นี่ถ้าเราไปก็คือเขาจะให้พารากลับมาบ้านก่อนนะจะได้พารานี่แหละค่ะ ก็คือว่าทางนี้จะมีแค่พาราช่วยเกี่ยวกับอาการไข้เราจำเป็นต้อง ตุนยาจากเมืองไทยของเราน่ะเพื่อที่จะมามาอ่าช่วยตรงนี้นะคะอยากให้ทุกคน ทำเหมือนที่ป้านัททำดูนะคะจะช่วยได้มากเลยครับป้านัทกับลุงเราจะถ้าเป็นอะไรนิดหน่อยก็จะคือคือตอนนี้นะตอนนี้นะคะก็คือจะรีบกินยาเข้าไปเลยยาแก้ร้อนในกับยาพาราหรือว่าทิฟฟี่รวมกันไปเลยมันจะทำช่วยให้ร่างกายของเรานะฟื้นตัวเลยก็คือว่า หายจากหวัดหายจากไข้ในทันที ในข้ามคืนนะคะนั่นแหละก็ลองดูนะคะแล้วก็พยายามดื่มน้ำร้อนๆดื่มพวกชาพวกอะไรก็แล้วแต่นะคะชาร้อนๆหรือว่า อาหารที่ร้อนๆไม่ไม่ไม่หวานอะไรประมาณนี้จะช่วยให้ร่างกายของเราฟื้นตัวเร็ว นะคะก็ป้านัทก็จะมาแนะนำกันแค่นี้นะคะให้ทุกคนมีติดบ้านไว้นะช่วงนี้นะคะเพราะว่าเราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาอย่างมากเพราะว่าสวีเดนตอนนี้ขึ้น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 ทางยูดีทางกงสุลสวีเดนก็ประกาศมาแล้วนะคะให้ทุกคนอยู่แต่ ใน ประเทศอยู่ในบ้านของเราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้วก็เรื่องเสบียงเรื่องอาหารเนี้ยพยายามที่จะตุนไว้นะคะเพราะว่าห้างใหญ่บางห้างเริ่มปิดไปแล้วนะคะเออณช่วงนี้นะคะก็ ก็ ยารักษาทางสวีเดนเรายังไม่รู้ว่าเขาจะมียาอะไรที่มารักษาเราบ้างอย่างทางเมืองไทยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าคนเจ็ดสิบกว่าคนใช่ไหมคะยังไม่สูงเท่าสวีเดนสวีเดนนี้คือสูงอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาไม่ถึงเดือนก็คือสูงอุ๊บขึ้น ขึ้นเป็นพันคนแล้วนะคะก็ อยากบอกเพื่อนๆนะคะในต่างประเทศทุกๆคนนะคะทำอย่างที่ป้านัทบอกถ้าใครไม่มียาช่วงนี้ก็เขียน ส่งไปที่บ้านของเราแล้วก็ทางเมืองไทยให้ญาติพี่น้องส่งยามาให้นะคะเป็นอะไรนิดหน่อยเราก็ พยายามกินช่วยตัวเองไปก่อนนะคะช่วงนี้เพราะว่า ถ้าไปหาหมอก็ผลก็ยังไม่ชัวร์นะคะว่าเขาจะมียารักษาเราได้นะคะ ก็มาบอกมาแจ้งบอกเพื่อนๆกันแค่นี้นะคะ เรื่องอาหารเรื่องอะไรก็ถ้าใครสามารถที่จะตุนได้นะตอนนี้ก็ ออกมาตุนได้แล้วนะคะ เพราะว่า มีข่าวแว่วๆมาห้างจะเริ่มปิดแล้วก็ขาดแคลนอาหารจะจะอาหารจะเริ่มขาดแคลนนะคะ เพราะห้างใหญ่ๆก็เริ่มปิดแล้วเราจะข้ามไปเดนมาร์กแล้วเราจะข้ามไปนอร์เวย์นี่ก็จะไม่ได้แล้ว ก็คือบางประเทศเขาก็ปิดไปแล้วนะ เหลือแต่สวีเดนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังให้กำลังใจให้ทุกคนให้ผ่าน ไวรัสครั้งนี้ไปได้นะคะ เพราะว่า ทางเรากำลังเริ่มต้นที่จะเป็นหนักตอนนี้ก็ เกี่ยวกับหน้าที่การงานล้างมือให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ใส่ถุงมือ เวลาทำงานก็อย่างป้านัทเนี่ยใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ถอดถุงมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ เช็ดด้วยแอลกอฮอล์เช็ดยาวถึงนี่เลยนะคะ เช็ดยาวๆมาเลย ค่ะ บ่อยๆ ก่อนออกจากบ้านก็ใช้แอลกอฮอล์ก่อน เพราะว่าก่อนที่เราจะไปถึงที่ทำงานบางทีเราก็อาจจะจับรถจับพวงมาลัยหรือว่าเปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปในห้องทำงานอะไรประมาณนี้ คือต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ กินอาหารร้อนๆให้ถูกสุขลักษณะ อืม นั่นแหละค่ะ ช่วยได้นะคะ ก็ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิปของป้านัทวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ